ตอนที่ห้าสิบเอ็ด เจ้านาย อย่าให้มือท่านสกปรกเลย รับไป ตระกูลนอตเวย์ปล่อยให้ข้าจัดการเองเถอะ ยังไงเสียข้ากับพวกของลีอองก็มีความแค้นไม่น้อย ได้ ข้าก็ขี้เกียจลงมือ งั้นก็ พวกเจ้าคิดว่าจะกำจัดตระกูลนอตเวย์ได้หรือ มาดูกันว่าใครกำจัดใครกันแน่ เปิดโลหิต ถอยเร็ว อย่าให้โดนโลหิตพ่นใส่เอาได้ พวกอีโน่ซิงแง่แก่แน่ ตำแหน่งพวกมันอยู่ใจกลางพอดี นายท่านปล่อยได้จังหวะพอดี พวกอีโน่หนีไม่พ้น ยังดีว่าตอนที่อีโน่พังหลังคาไม่กระทบโลหิต เฮ้ คราวนี้เขาต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย หา หา หนอนก็คือหนอน กลิ่นเหม็นที่ไม่รู้มาจากไหนอันนี้ก็คิดเอามาทำร้ายข้าหรือ เป็น เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไง ก็เห็นอยู่ว่าโลหิตแค่หยดเดียวก็ทำให้แวมไพร์เป็นบ้าได้ ทำไมเจ้าไม่เป็นอะไรเลย ไม่ได้การอินโนแข็งแกร่งเกินไป ถ้าหากเขาไม่ถูกกับดักเขาต้อง ต้องหาทางหนี เฮ้อ ข้าอินโนอาเซริวจะไปเทียบกับแวมไพร์ธรรมดาได้ยังไงล่ะ เจ้า ฮะ ออสติน เจ้าทำบ้าอะไร เจ้านาย ข้าอยากทำ หืม เจ้า เกิดอะไรขึ้นกับออสตินหรือว่า เอ๊ะ จมูกของมนุษย์หมาป่าไวต่อกลิ่นมาก ละอองโลหิตอันนี้ส่งผลกับออสตินเข้าแล้ว หึ มนุษย์หมาป่าถูกกับดักแล้ว โถเอ้ย เปล่าประโยชน์ คิดวางกับดักจากกันกับอาเซริล ทำไมถึงมาโดนมนุษย์หมาป่าโง่ตัวนี้ แต่ก็ยังดี ได้เห็นเจ้าสองคนนี้ฆ่ากันเองก็ไม่เลว ออสติน ฟื้นสติเร็วเข้า ไม่งั้นข้า ข้า ไม่งั้น อย่ามาโทษข้าที่ต้องฆ่าเจ้านะ เจ้านายจะฆ่าข้าเหรอ งั้นก็ลงมือเลย ฮึ ฮะ